รายงานนะคะ แรงงานเถื่อนนะคะ บ้านบางตะไนนะคะ <laughs> บ้ากันไปแล้วนะคะ ตีข้าวกัน ตั้งแต่ตอนบ่าย 3นะคะ ตอนนี้ใกล้ๆจะเที่ยงคืนแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ หนักหน่วงมากนะคะ อันนี้ เจ้าของแปลงนะคะ คาดว่าครั้งนี้จะได้ข้าวกี่โลคะ
อ๋อประมาณตันสอง
ไม่เอา2 ตันไปเลยละคะ ชิงควายไทย สู้ไม่ถอยนะคะ
แม่งตันไปหมดเลย
นชาติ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 สู้สู้
เนี่ยเราไปเลี้ยงวัว
ยากอะใส่เข้าไม่เข้ากัน
เนี่ย
เหงื่อแตก เอ้ย เอ้ยโอ้โหกระเด็นใส่หน้าน้อง